พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปกันเลย ไปงานวันเกิดกัน ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้มางานวันเกิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน pukkapao TV แล้วนะครับ นี่คือสตูดิโอ pukkapao TV นะครับ มีลูกโป่งเพียบเลยนะครับ เป็นงานวันเกิดไง เราจะไปถ่ายบรรยากาศในห้องครัวกันนะครับ นู่นนะครับว่าทำอาหารกันอยู่นะครับทำอาหารแล้วไม่รู้ช่างมันเถอะ
เอ้ย
โอเคก็ นั่นมีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วย ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เออที่เราดูให้ดูหน้าคลิปไงครับ นั่นทีวีจอใหญ่เบ้อเลยแล้วน้องน้ำก็เต้นอยู่ ตอนนี้ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะครับ เพิ่งเริ่มปาร์ตี้ นี่ไงมีไส้กรอกมาแล้ว อืม แล้วเราก็เปิดวิดีโอของเราในทีวีจอใหญ่นะครับ น้องน้ำก็ดูอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ย เสียงมันไม่มีแสงเลยอ่ะ อ๋อ แสงมาแล้ว นี้ก็มีแฮมเพิ่มมานะคะ
ไม่ใช่แฮม
มันคืออะไรอ่ะ
โบโลน่า
เออ มันคือโบโลน่าช่างนะครับ ก็ได้เรื่องแล้ว
นู่นสูงไปนู่น
ร้องด้วยน้องน้ำ
ตอนไหนอะ เปิดเหมือนวันเกิดของใครสักอย่างที่โรงเรียน
อีอีเล่มอ่ะ สิบสิบ
วันเกิดลูกศิษย์ไปทำบุญก็พอ
รู้สึกร้อน
ร้อนอะเปิดแอร์ได้ไหม
น้องน้ำไปเปิด
เดี๋ยวสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกี่กี่
ประตูไป เมียมาเปิดแอร์
สองสาม
เอ้า
อ่ะร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนตรงยืนตรงก่อน วันเกิดพี่พิมพ์
ประเทศไทยรวมเรื่องที่ราชา
วันเกิดพี่พิมพ์นะ ให้ให้น้องน้ำร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่
สิบยังสิบยัง
ไม่อยากร้องเพลง
พิมพ์ร้องให้หรือ
สองสี่หกแปด
เร็วลุงป๋องอ่ะร้องหนึ่งสองสามแอบร้องเร็ว
ต้องปัก
ร้องให้พี่พิมพ์เร็ว
เลยไปหนึ่ง
เอาแข็งออก
เร็วเราฟังอยู่เนี่ย เร็ว
ต้องปัก
เออจะไม่ร้องนะจัดการนะ
ไม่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 ต้องปักมันเป็น มันเป็นน้ำแข็ง
ก็ก็ต้องร้อง
อ่ะร้องหนึ่งสองสามแอบ แล้วหองยัง
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
มีการเขิน
อ้าว
กี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลืมปิดไฟ
ไปปิดไฟก่อนเดี๋ยว
อ้าว นี่มันเพลง Happy Birthday เหรอ
Happy Birthday ค่ะ
ร้อนอะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เหงื่อเดี๋ยว
เอา
ทำอะไร
จุดไง
จุดก็ลงล่าง
สีดำๆไม่รู้ใครทำ
เนี่ยพ่อร้องยังทำไม่ได้เลยนะ
ทนร้อนแป๊บนึงนะคะเด็กๆพี่พิมพ์
ทนไม่ได้ ถ้าอยู่ ส่วนห้องธรรมดาก็อยู่ไม่ได้
เอาไปปิดไฟน้องนาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้องน้ำไปอยู่หลังพี่พิมพ์น้องนายน้องนายถ่ายเหรอไปไปอยู่ข้างข้างพี่พี่พิมพ์
อ่ะลองพร้อมกันนะ
ไปไปอยู่ข้างพี่พิมพ์ให้ให้พี่พี่นายถ่ายด้วยไป
มันจะละลาย
เอาไปไป
อ่ะร้อง
พี่พิมพ์เอา
Day to you.
เอาลอง
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy
To you.
Happy
Birthday to you.
Happy
Birthday to you.
Happy birthday Happy น้องน้ำน้องน้ำ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. น้องน้ำตบมือด้วยลูกเย่เป่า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 แทนเป่าแทนเอาเป่าเออเป่าน้องนายถ่ายต่อไปเปิดไฟนะ
โอ้
ต่อไป
เปิดพัดลมก่อนไปเปิดพัดลมไล่ควัน
เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ แล้วค่อยถ่ายต่อนะครับ โอเค นี่นะครับ
พูดเบามันจะตัวเองเออ
เมื่อกี้นะครับเจ้าของจ้องเขาประกาศว่า จะเล่นเกม แต่ถ้าใครชนะจะได้รางวัลหนึ่งร้อยบาท อืมเดี๋ยวรอกินเสร็จก่อน ก็นะครับ เดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะทำการแสดงต่อแล้วแบบเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาในเฟรมนั่นนะครับเจ้าของ
มาลูกโป่งมาเดี๋ยวมา
โอเคเราจะเล่นเกมกัน
ตรงกลาง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปถึงนู่น
อ๋อ ว่าใครใครหล่นก่อน
อ่า
ใครลนก่อนอะ
ครับทีละคน ไป
ซ้ายขวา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 
แล้วเดิน
เกมอะไรไม่รู้
โอ้ยอย่า
สามัคคีสามัคคีเอ้า
จะไปแล้ว
ซ้ายขวาซ้าย
จะไปแล้ว
แล้วนี่
เอ้ยเอ้ยถึงยัง ถึงยังวะ ถึงยัง
สงสารตากล้องนะ
ถึงแล้วโอเค
อาบานต่อไปน้องนายมา
เออ
เกต
ขอตั้งกล้องกัน
เอาหัวชนหัว
โอ้ย ยังไงอะ
ใหญ่ๆนะใหญ่ๆนะ
เอาแบบนี้ได้ไหม
เอานี่เลยสีเขียว
เออเอาแบบนี้ไปอะแบบ
เอา
เอาลูกลูกนี้ลูกใหญ่กว่า
เร็วไปแข่งมาแล้ว
นี่เก่งเก่งสองคนนี้มันมันเล่นมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเด็ก
เฮ้ยกล้องกล้องกล้องอยู่นู่น เล่นตั้งแต่ปสามวิทยาสี่
ต้นน้ำกับน้องนาย
โอ้ยเหนื่อย ซ้ายขวาซ้ายขวา เสียวอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยจะดันไปไหน
ชนชนชน อ๋อ
อ่าเสมอเสมอ เสมอทีนี้เอาใหม่
ถ้าจะแบบตัวฟ้า
เอามานี่ ต้นน้ำมาอ่ะหันก้น
ลูกเกิน
เอา ชนชนก้น
อุ้ย
โอ้ย
เป็นเกมที่อนาถมากเลย
อย่าช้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 า อย่าเร็ว เออได้ได้ เดี๋ยวจะกีฬาสีสีฟ้า
เหรอ
เดี๋ยวได้สีฟ้าหมดเลย กลับใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเร็วมันจะลง
ทำไมกลับช้าจัง
เอ้ยลูกแก มันไม่ร้อนมันไม่ร้อน
ต้นน้ำกับน้องนาย
ฮะเกตเหรอ
วางตั้งกล้องวางตั้งกล้องเหมือนเดิม
เดี๋ยวถือหลอดไฟ
แจกเด็กใช่ไหมเนี่ยแพ้หวยร้อยเนี่ย
ไม่มีใครชนะเลย
ชนะอะไรอ่ะ
เอามาร้อยหนึ่งค่าหัว
ประมาณนี้แล้วกัน
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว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 ไป
สามสองหนึ่ง
กัน
ไปไปไปอย่าดันอย่าดัน
ชนชนชน แดบตลอดทาง ดูน้องนายแดบดูถึงแล้ว
อ่าน้องนายกับลูกเกด
ดูสิใครทำเลย
สีละสีสีฟ้าถ้าฟ้าก็สีฟ้า
เอาใจมือจับ
จะไปสิจะไปอยู่เนี่ยไม่ไป มันอยู่
เอากลับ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  กลับเร็วๆ
เอาทีนี้พี่เกกับต้นน้ำ
ทำอะไรอ่ะ
เอาเข่า
เกมที่ เออไม่รู้สิ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวใหม่ใหม่เกมใหม่เดี๋ยว
เอา คิดเกมใหม่นะ
เอา อะไรดีอ่ะ
เอาเอาไหล่ไหล่ไหล่ ไหล่
อ่ะผิดด้าน รถไฟช็อต
ฮะไฟช็อต
เอามามานี่มานี่เอาลูกโป่งทีคนละคนมา
เดี๋ยว
เนี่ยมานี่ นะ เนี่ยทำอย่างนี้นะ เลี้ยงไป
เอาลูกโป่งก่อน
เอาน้องนายน้องน้ำมา
มือของต้นน้ำสีเขียว
ห้ามใช้มือจับ
อุ๊ย แบตจะหมดแล้ว
เอามือลง
อ๋อ
ซ้อมก่อนได้ไหมอ่ะ
เอามือลงเอามือแนบตัว
ซ้อมกันนะ เอามือลง
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม เด้อเด้อเด้อ
เสร็จแล้ว
เห็นนะ นี่ถ่ายถ่ายรูปด้วยเนี่ย
เอาโกงแล้วโกงแล้วให้ เอาให้เอา
ไฟฟ้าสถิตเปล่า
เออได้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  เออเออมาได้แล้ว อุ๊ยแบตเหลือ
ไม่มีใครชนะเลยเนี่ยไม่มีใครแพ้ใครชนะเลย
โอ้ตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้เอาเลี้ยงเลี้ยงลูกโป่งไปนู่นแล้วกลับมาห้ามตกพื้น น้องนายวางกล้อง
ลาไปก่อนนะครับแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวใครชนะใครแพ้จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ